ถ้าพูดถึงรถถังเบาที่มีชื่อเสียงและทรงพลังในช่วงสงครามเย็น คงไม่มีใครไม่รู้จัก M41 Walker Bulldog รถถังเบาสัญชาติอเมริกันที่กลายเป็นหนึ่งในตำนานของวงการยานเกราะทั่วโลก และในปี 2025 นี้ M41 Walker Bulldog ได้กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นปรับปรุงใหม่ ซึ่งถือเป็นการคืนชีพให้กับตำนานอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัย แข็งแกร่งและเหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สำหรับประเทศไทยรถถัง M41 ถือเป็นยานเกราะที่มีบทบาทสำคัญในกองทัพบกไทยมายาวนานนับตั้งแต่ยุค 60S การเข้าประจำการของ MC1A3 ในอดีตเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้กองทัพบกไทยสามารถรับมือกับภัยคุกคามภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อเวลาผ่านไปความเก่าแก่ของรถถังก็เริ่มส่งผลต่อความสามารถในการรบ แต่แทนที่จะปลดประจำการอย่างถาวร รถถังรุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดในหลายช่วงเวลา ทั้งจากสหรัฐอเมริกาไต้หวันและล่าสุดจากบริษัทเอกชนในไทยที่มีศักยภาพสูง ในปี 2025 รถถัง M41 Walker Bulldog เวอร์ชันใหม่ได้ถูกเปิดเผยสู่สายตาสาธารณชนด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยกว่าเดิมอย่างชัดเจน ตัวรถได้รับการออกแบบใหม่โดยยังคงโครงสร้างพื้นฐานของรุ่นคลาสสิกไว้ เพื่อรักษาเอกลักษณ์ของตัวรถแต่ภายในกลับเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมการยิงระบบเกราะเสริมไปจนถึงเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างที่ถูกยกระดับให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในสนามรบยุคใหม่ สิ่งที่น่าสนใจคือการติดตั้งปืนใหญ่ 76 มิลลิเมตร ที่ยังคงใช้งานได้ดีเมื่อเทียบกับขนาดและน้ำหนักของตัวรถ ถึงแม้ในสนามรบปัจจุบันจะมีการใช้อาวุธที่ใหญ่และรุนแรงกว่า แต่ด้วยการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์และกล้องตรวจจับความร้อนทำให้ปืนใหญ่รุ่นนี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และยังสามารถใช้งานกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม อีกหนึ่งจุดเด่นของ M41 รุ่นปรับปรุงใหม่คือการออกแบบให้มีน้ำหนักเบากว่ารถถังหลักทั่วไป ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาป่าทึบหรือพื้นที่ที่รถถังหลักอย่าง M60 หรือ T84 ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้สะดวกความเร็วสูงสุดของ M41 รุ่นใหม่นี้อยู่ที่ประมาณ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และสามารถวิ่งในภูมิประเทศทุรกันดารได้อย่างดีเยี่ยม ระบบขับเคลื่อนของ M41 Walker Bulldog 2025 ถูกยกเครื่องใหม่โดยติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ประหยัดน้ำมันและมีแรงบิดสูงขึ้นกว่ารุ่นดั้งเดิม พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ใช้งานง่ายและตอบสนองรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มระบบกันกระแทกแบบใหม่ที่ช่วยลดแรงสะเทือนภายในห้องคนขับ ช่วยให้พลประจำรถทำงานได้ดีขึ้นในภารกิจระยะยาว ในส่วนของระบบป้องกันตัวเองรถถัง M41 เวอร์ชันปี 2025 ได้รับการติดตั้งเกราะเสริมแบบคอมโพสิตและแผงป้องกัน RPG ซึ่งสามารถลดผลกระทบจากอาวุธต่อต้านรถถังที่พบได้ทั่วไปในสนามรบปัจจุบัน รวมถึงระบบแจ้งเตือนเมื่อถูกเล็งด้วยเลเซอร์ และเครื่องยิงควันพรางที่สามารถเปิดใช้งานอัตโนมัติเมื่อมีภัยคุกคาม ทำให้โอกาสรอดชีวิตในสนามรบเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ระบบการสื่อสารและควบคุมการรบของ M41 เวอร์ชันใหม่ก็ถูกอัปเกรดให้ทันสมัย โดยติดตั้งระบบวิทยุดิจิทัลความถี่กระโดด Frequency Hopping เพื่อป้องกันการดักฟังและมีการเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการกลาง CCI เพื่อส่งข้อมูลตำแหน่งและสถานการณ์ให้กับหน่วยบัญชาการแบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยให้การตัดสินใจทางยุทธวิธีรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถถังบาแต่ M41 Walker Bulldog 2025 ถูกออกแบบให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบของสงครามกองโจร การซุ่มโจมตีหรือแม้กระทั่งการต่อสู้ในเขตเมืองได้เป็นอย่างดี การติดตั้งกล้องมองกลางคืน กล้องอินฟราเรด และระบบตรวจจับการเคลื่อนไหว ช่วยให้ลูกเรือสามารถมองเห็นศัตรูแม้ในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทหรือมีหมอกหนาทึบ ที่สำคัญรถถังรุ่นนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยทหารราบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันขบวนพลาธิการ การลาดตระเวนเชิงรุกหรือแม้แต่ภารกิจจู่โจมจุดยุทธศาสตร์ ด้วยขนาดที่กระทัดรัดและอำนาจการยิงที่เพียงพอ ทำให้ M41 กลายเป็นยานเกราะที่เหมาะสมกับการใช้งานในหลายรูปแบบภายใต้สถานการณ์ที่หลากหลาย อีกหนึ่งความภูมิใจขององค์การปรับปรุง M41 ในปี 2025 คือการมีส่วนร่วมของวิศวกรและบริษัทเอกชนไทยที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีบางส่วนด้วยตนเอง เช่นระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเซนเซอร์ตรวจจับระยะและซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่สามารถพัฒนายานเกราะที่มีความสามารถในระดับนานาชาติได้อย่างน่าประทับใจ ในมุมของยุทธศาสตร์รถถังเบาอย่าง M41 รุ่นใหม่ยังคงมีบทบาทสำคัญในสงครามยุคใหม่ เพราะถึงแม้จะไม่สามารถปะทะรถถังหลักโดยตรงได้ แต่ในแง่ของความคล่องตัวความเร็วและการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เฉพาะ รถถังเบากลับได้เปรียบอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อใช้งานร่วมกับโดรนลาดตระเวนและระบบเฝ้าระวังอัจฉริยะ ทำให้สามารถระบุเป้าหมายและเปิดฉากโจมตีได้รวดเร็วและแม่นยำ ในหลายประเทศทั่วโลกรถถัง M41 รุ่นเก่าได้ถูกปรับปรุงใหม่ในลักษณะเดียวกัน เช่นในบราซิลไต้หวันและฟิลิปปินส์ซึ่งต่างก็เห็นศักยภาพของแพลตฟอร์มนี้ว่ามีความแข็งแกร่งและสามารถต่อยอดได้อีกมาก และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถทำให้ M41 กลับมามีชีวิตอีกครั้งในเวอร์ชันที่ทันสมัยเทียบเท่ามาตรฐานโลก ท้ายที่สุดการกลับมาของ M41 Walker Bulldog ในปี 2025 ไม่ใช่เพียงแค่การฟื้นคืนชีพของตำนานเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของไทยในการอนุรักษ์และพัฒนายุทโธปกรณ์เก่าให้กลับมาใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าการจัดหารถถังใหม่ และยังสามารถฝึกกำลังพลได้อย่างต่อเนื่องจากประสบการณ์เดิม ถือเป็นแนวทางที่ชาญฉลาดและยั่งยืน สำหรับแฟนๆ ของ Drive Studio Updater หากคุณคือคนที่ชื่นชอบรถถังประวัติศาสตร์การทหารและการพัฒนาเทคโนโลยีของกองทัพไทย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะเราจะยังคงนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจแบบเจาะลึก พร้อมอัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์พิเศษเกี่ยวกับยานเกราะรุ่นใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงในวงการทหารไทยและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ